สวัสดีค่ะทุกคนกินเองนะคะ ก็วันนี้นะคะกินก็อยากจะมารวบรวมคำถามเกี่ยวกับว่าที่เราไปเรียนเกาหลีไปอยู่ที่เกาหลีเนี่ยเป็นยังไงบ้างมาให้ทุกคนฟังนะคะ คนอยากรู้อะไรเกี่ยวกับชีวิตเราที่เราไปอยู่ที่เกาหลี ทั้งหมดคำถามนะคะที่ตอบไปนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามันคือประสบการณ์ส่วนตัวของกินเท่านั้นนะอาจจะมีมุมมองที่ต่างกันอะไรเงี้ยกินก็อยากให้รู้ว่ามันเป็นความคิดส่วนตัวของกินเท่านั้นที่กินเจอเฉยๆเท่านั้นเองค่ะโอเค เข้าที่คำถามแรกเลยละกัน คือมันคงต้องเริ่มมาจากความชอบก่อนเลย เพราะว่าหนึ่งคือเราชอบดู เคดราม่าต้องบอกก่อนว่ากินเป็นนักแสดงเนาะแล้วเราก็จะชอบเสพพวกงานแสดงต่างๆ เกาหลีมันใกล้บ้านเราแล้วก็วัฒนธรรมเนี่ยใกล้เคียงของเรามากๆ ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าจะบินไปเกาหลี แล้วแบบ เราก็แบบว่าอยากมี feel แบบว่า เอ้ยโอปป้าเกาหลี หรือว่าไปเห็นแบบสภาพแวดล้อมวัฒนธรรมของเขาเหมือนที่เราเห็นในซีรีส์เกาหลีเนี่ยมันก็คงจะดีเนาะอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกที่จะแบบว่างั้นถ้าฉันอยากรู้เรื่องพวกนี้ฉันก็ต้องพูดภาษาให้ได้ก่อน ก็เลยคิดว่าอ่ะอยากเปิดประสบการณ์ตัวเองด้วยด้วยการไปเรียนภาษา ตั้งเป้าหมายมาให้กับตัวเองด้วยในเรื่องของภาษาทักษะใหม่ๆเนี่ยค่ะ ก็เลยเลือกที่จะไปเรียนภาษาเกาหลีคนเดียวที่ประเทศเกาหลี อืม เอาจริงๆไม่ได้คิดว่าว่าเกาหลีเป็นภาษาที่ง่ายนะ ไม่มีภาษาไหนง่ายเลย ก็มีคนเกาหลีที่นั่นที่รู้จักก็บอกว่าทำไมถึงมาเรียนเกาหลี เขาบอกว่าเกาหลียากนะ ใช่นี่ก็รู้ว่าเกาหลียาก แต่พอเราชอบพื้นฐานเลยคือมันมาจากความที่เราชอบเราอยาก เราอยากพูดได้แล้วรู้สึกว่าภาษาเกาหลีมันน่ารักจุ้มจิ้มอะไรอย่างเงี้ยแบบเสียงอะไรของเขาเงี้ยเวลาคนแบบคนเกาหลีพูดหรือผู้หญิงพูดอะก็จะมีเสียงแบบอ๋อคำซามีตาอะไรอย่างเงี้ยคือมัน <laughs> คือมันน่ารักเออคือมันน่ารักเว้ยคือยิ่งแบบว่าเจอแล้วพอแบบเสียงผู้ชายเท่ๆเวลาพูดอะคือเราเหมือนแบบอุ้ยเหมือนหลุดออกมาจากซีรีส์เลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าก็นี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่แบบอยากไป กินพักเป็นออฟฟิศเทลออฟฟิศเทลของกินก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบ เป็น feel เหมือนอพาร์ตเมนต์เหมือนคอนโดอะไรเงี้ยแต่ห้องเล็กๆ มีห้องน้ำในตัว แล้วก็มีครัวเล็กๆ มีเครื่องซักผ้าให้ มีตู้เย็น แล้วก็เป็นห้องโล่งๆ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ไม่มีอะไรเลย แล้วก็จะมีเหมือนเป็นบันไดขึ้นไปเป็นชั้นลอยสำหรับเป็นที่นอนอะไรเงี้ย เพดานสูง มีแอร์ตัวเดียวแอร์ติดเพดานอะไรอันนี้คือห้องที่อยู่ ซึ่งก็มีระบบรักษาความปลอดภัยที่โอเคเลยอะไรเงี้ย อืม ดีดีมากๆ ประตงประตูอะไรทุกอย่างก็ดี ตอนแรกไปอยู่ก็แบบแอบกลัวเหมือนกันเพราะผู้หญิงคนเดียว แต่พออยู่ทุกวันทุกวันก็แบบ เอ้ย ก็ไม่มีอะไรอะไรเงี้ย เออ ก็โอเค ทุกครั้งที่แบบเหมือนออกไปข้างนอกแล้วมันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะมีข่าวแบบแทงกันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ รีบกลับบ้านเพราะกลัวอยู่ข้างนอกแล้วแบบกลัวอะไรเงี้ย เออ ก็เลยรีบกลับบ้าน พอกลับมาที่บ้านมีความรู้สึกว่าโอ้ยอุ่นใจ เออ ก็แบบเออโอเค เรารู้สึกว่าเราก็ปรับสภาพกับกับที่นั่นได้ดีนะอะไรเงี้ย พอมาอยู่ห้องมันไม่ใหญ่มาก มันเล็ก มันทำความสะอาดง่าย คือบอกเลยว่าสามารถที่จะแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำ
ก็คือแค่หมุนตัว
ใช่แค่หมุนตัว ก็คืออาบอาบน้ำทีก็คือเปียกทั้งห้องน้ำ แต่โอเคเราอยู่คนเดียวไง ไม่ได้ซีเรียสอะไรผมก็ถามว่าราคาแพงไหม
แต่ว่า
บอกเลยว่า asset หรือที่พักที่เกาหลีเอ่อค่อนข้างจะราคาสูงเพราะมันมาจากที่ค่าครองชีพเขาค่อนข้างสูงค่ะอย่างที่บอกเลยว่าของกินอ่ะมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งล้านสองแสนวอนหนึ่งล้านสองแสนวอนก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสองพัน กว่าบาทต่อเดือนค่าต่างๆค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายเพิ่มเนี่ยก็คือยังมีค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊ส ค่าแอร์สี่ค่านะทุกคน เออสี่ค่าซึ่งแบบ
เป็นคนมีค่านะเนี่ยเราอ่ะ
มีค่ามากค่าเยอะมากจนงงแล้วแบบค่าน้ำเขาไม่มาทุกเดือนนะมาทุกสองเดือนงงปะงงอืมแลกด้วยความปลอดภัยแลกด้วยความ safety ก็เลยรู้สึกว่าถ้าครั้งหน้าจะไปเรียนที่เกาหลีอีกก็อยากอยู่ officetel เหมือนเดิมแต่ข้อเสียของมันก็คือเราต้องเอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาเองวันที่เราย้ายออกเราก็ต้องเอาเฟอร์นิเจอร์ออกมาเข้าแบบไหนออกแบบนั้นห้ามเหลือของไว้สักอย่างเลยเออ ก็มาตรงเวลาค่ะอันดับแรกเลยคือทุกอย่างคือมันดีมากอยู่ในโทรศัพท์มือถืออย่างเดียว มันสะดวกแล้วอีกอย่างอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยก็คือราคาราคาตลอดสายอ่ะของกินอ่ะอย่างกินจากที่ชินชนเราไปถึงที่จองกักอย่างเงี้ยตรงนั้นอ่ะกินจะไปเรียนตรงนั้นทุกวันไปกลับเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ วอนกับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ วอนก็อยู่ที่ราคาประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทไปกลับต่อวันถูกนะไม่แพงเลยแล้วตลอดทั้งสายนะสายสีเขียวนะสายลายสีเขียวเพราะว่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยมซึ่งมันเยอะมากไปได้หลายจุดมาก
มันสามารถวนได้ถูกปะ
ใช่แล้วราคาเดียวเขาเป็นนักขุดทุกคนที่เกาหลีอ่ะคือเขาขุดแบบ รถไฟฟ้าคือลึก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 ลงไปมากยิ่งสถานีไหนนะต้องมีการต่อสายลายนู้นลายนี้ก็คือจะลงไปลึกแบบลึกอีกอ่ะ แล้วคือสมมติว่าถ้าเรานั่งรถเมล์ต่อรถไฟ ถ้าเกิดสมมติอยู่ในภายในครึ่งชั่วโมงอ่ะบัตรที่เราใช้ทีมันนี่ที่เราใช้แตะอ่ะ ก็คือจะไม่เสียตังค์นะในครึ่งชั่วโมงก็จะเป็นราคานั้น เอาอะไรดีอะหน้าตานิสัย
เอาทุกอย่างเลยอะ
เอาหน้าตาก่อนละกันไอ้ที่เห็นง่ายๆสุดคือ image look อะไรอย่างเงี้ย
ภาพลักษณ์
คือในซีรีส์อะมันแบบ มันดูหล่อดูดีเพราะมันมีการผ่านการแต่งหน้าแต่งตัวการวาง character ไว้หมดแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะดูดีอะไรเงี้ยแต่พอเป็นชีวิตจริงอะ ก็มีคนดูดีที่เดินตามข้างถนนเหมือนกันแล้วก็มีคนที่ทั่วๆไปก็มีอะไรเงี้ยจะหลุดมาแบบในซีรีส์อะน้อยมากๆเอออาชีพต่างๆอย่างเช่นช่างผมช่างตัดผมศิลปะขายของในร้านแบบว่าเก๋ๆในห้างฮยอนแดหรือฮยุนไดเนี่ยนะคะก็แต่งตัวดีก็หน้าตาดีเหมือนกันก็มีอะไรเงี้ยผู้ชายก็แบบหุ่นดีก็มีหรือไม่ร้านคาเฟ่มันก็จะมีแหล่งที่เป็นร้านคาเฟ่แบบผู้ชายหน้าตาหล่อๆก็มีแต่วันนี้ไม่เคยไปไงเออมีย่านซองซูฮันนามมีย่านยอนนามมีอะไรเงี้ยที่แบบว่าเออคนก็หน้าตาดีอยู่อะไรเงี้ย
ก็คือมี มีแบบ
<laughs> ส่วนนิสัยไม่รู้จริงๆคำตอบคือไม่เคยแต่เคยเดินผ่าน ต้องบอกก่อนว่าเป็นคนไม่ได้เที่ยว
ไม่ชอบเที่ยว
ไม่ชอบเที่ยวไม่ได้ดื่มไม่ได้เป็นคนดื่มแอลกอฮอล์แต่เคยเห็นเคยเดินผ่านวันนั้นเดินผ่านกับเพื่อนเกาหลีอะไรเงี้ยก็แอบตกใจเหมือนกันเพราะว่าเหมือนเขาเข้ามาชาร์จเหมือนคือการที่เขาเข้ามาชาร์จเขาเหมือนเหมือนเขาเรียกลูกค้าอะไรเงี้ยแต่เราฟังไม่ออกแล้วเป็นผู้หญิงอ่ะเราก็เลยรู้สึกมีความแบบมันน่ากลัวหรือเปล่าจริงๆมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเอออะไรเงี้ยตอนนั้นก็เลยแบบเรียกแบบเพื่อนมาเดินตรงถนนกันดีกว่าอย่าไปเดินตรงทางเท้าเลย สำหรับกินเหรอเรียนแต่ภาษาค่ะ <laughs> คือเราไปอยู่แบบที่เรายังพูดภาษาไม่ค่อยเก่งอะ
ไม่เคยออกไปไหนคนเดียว
เราก็มีความกลัวที่เราจะแบบสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยบ้างในบางครั้งมีความกังวลที่เรารู้สึกว่างั้นตัดปัญหาฉันเรียนอย่างเดียวแล้วกันเรียนแล้วก็ไม่ต้องออกไปไหนแต่จริงๆแล้วอะควรจะออกไปนะทุกคนควรจะแบบมันควรจะออกไปเจอไปคุยเพราะว่าเรามาเรียนภาษาเราต้องการคุยต้องการฟังเราต้องการได้ยินเสียงสำเนียงของเขาอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นคือแบบยังแบบไม่มีเพื่อนไงเพื่อนน้อยแต่พอมีเพื่อนโอ้โหอยากออกจังอยากออกมากเลยคือมีเพื่อนมันก็สนุกไง ยากสิทุกคนพอเราเหมือนแบบเราพูดเกาหลีไม่ได้ปุ๊บพอมันเจอประโยคที่ยากปุ๊บเราก็จะพูดภาษาอังกฤษพอเราพูดภาษาอังกฤษใส่เขาบางคนเขาก็แบบเหมือนพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เขาก็ไม่โต้ตอบกับเราบางคนก็แค่พยักหน้าแล้วชี้ชี้อะไรเงี้ยก็จะไม่มีการโต้ตอบอะไรกันเพราะฉะนั้นมันก็จะจบแค่นั้นสำหรับความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นก็คือไม่มีอะไร แต่โชคดีมากที่บังเอิญแบบว่ากีนอะ มีเพื่อนคนไทยน้องๆคนไทยที่บังเอิญได้เจอกันอะไรเงี้ยเขาก็มีเพื่อนกับเขาเขาอยู่มานานแล้วเขาก็เลยมีเพื่อนเกาหลีก็เลยแนะนำกันเลยทำให้เราแบบเออได้เจอคนเกาหลีบ้างอาจจะน้อย หนึ่งถึงสอง คนอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยเราก็เหมือนแบบได้มีโอกาสแบบ ได้คุยกับเขาได้แบบว่า แชร์ภาษากันหรือให้เขาสอนภาษาหรือให้เขาแก้ภาษาเราอะไรเงี้ยจริงๆถ้าได้เพื่อนเกาหลีก็จะดีมากค่ะหรือถ้าเกิดว่าใครไปที่นู่นแล้วได้แฟนเกาหลีก็จะดีมากเลยเพราะทำให้เราเพราะมันจะทำให้ภาษาเราอะดีขึ้น ดีดาสิคะทุกคนก็ตื่นเต้นสิมันเหมือนแบบเราอุ่นใจที่เราได้แบบเจอคนไทยอ่ะเพราะเราคุยภาษาไทยได้เลยมันก็จะแบบคุยกันเมาเยอะมากแล้วก็จะแบบฉันอยากรู้เรื่องนั้นอยากรู้เรื่องนี้อะไรเงี้ยพอเป็นภาษาไทยมันสื่อสารกันแบบชัดเจนไง
แต่ว่าที่เธอบอกว่าเธอทักเขาไปนี่ใช่ไหม
ฉันเป็นคนทักเขาทุกคนเลย ฉันไม่ว่าฉันจะทักน้องดี้ทักแบบแตมอะไรอย่างเงี้ยตอนไลฟ์อยู่แตมก็เหมือนแบบว่าเออพี่กีแบบแตมเป็นคนที่นี่เอ้ยแตมทำอยู่ที่นี่นะเผื่อมีอะไรเรามาแบบเผื่อแตมสอนภาษาเกาหลีให้ได้แบบคุยกันแบบหาเพื่อนหาคู่คุยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะได้ฝึกภาษาอะไรเงี้ยตอนนั้นเออกีเป็นคนเพื่อนน้อยอยู่แล้วทุกคนเห็น <laughs> เพื่อนไม่ค่อยเยอะไม่ใช่เลือกคบนะแต่ว่าเราไม่ค่อยออกไปไหนเราไม่ได้ปาร์ตี้เราไม่ได้เที่ยวดื่มเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อนสักเท่าไหร่เออแต่พอมาอยู่ที่เกาหลีอะกลายเป็นว่าหาเพื่อนง่ายมากอะไรเงี้ยคือไม่ได้ตัดความเป็นดาราความเป็นนักแสดงอะไรออกไปนะเป็นคนทั่วไปแหละที่ไปอยู่ที่ประเทศเกาหลีไม่มีใครรู้จักเรา แต่มีแค่คนไทยรู้จักเราแหละแต่เหมือนแบบพอเราเจอเขาอ่ะเจอคนไทยที่เกาหลีอ่ะมัน มันเห็นถึงความมีน้ำใจของคนไทยจริงๆความช่วยเหลือกันจริงๆคือแบบจะไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยเออแบบแตมมาเป็นเพื่อนพี่หน่อยโม่เป็นล่ามให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคิดค่าใช้จ่ายไม่แพงอ่ะซึ่งแบบมันน่ารักมากๆนี่เรารู้สึกว่า หาเพื่อนได้ง่ายและเร็วมากที่เกาหลีอ่ะไปต่างประเทศคือการหาเพื่อนเป็นอะไรที่ง่ายมากที่เปิดโลกมากจริงๆอ่ะคนคะคำถามมันเยอะมากๆเลยค่ะเดี๋ยวกีเนี่ยจะเอาคำถามเนี้ยไปตอบต่อใน อี พี สองนะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย